คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วอุปกรณ์ภายในบ้านนี่มีมากมายหลายแบบเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่สำคัญแล้วลืมไม่ได้จริงๆก็คือประตูบ้านค่ะเพราะว่าประตูบ้านนะคะเป็นด่านแรกที่จะพาเราเข้าไปสู่ในบ้านนะคะทีนี้ค่ะเราจะมาคุยกันว่าเราควรจะเลือกประตูบ้านอย่างไรและมีมีวิธีการดูแลรักษาซ่อมแซมประตูบ้านอย่างไรโดยที่มีช่างเลือกให้ค่ะ
ครับผมนะฮะก็ต้องบอกว่าความสำคัญอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะฮะเนื่องจากว่าเป็นด่านแรกที่จะเข้าสู่ตัวบ้าน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยประตูเป็นอะไรที่หนึ่ง เอ่อเป็นความสวยงามที่จะประดับอยู่ด่านแรกเลยที่คนจะเข้าออกหรือไปมาหาสู่ที่บ้านเราเนี่ยก็จะเห็นนะครับด่านที่สองเรื่องที่สองก็คือว่าประตูเนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะประตูหน้าบ้านนะถ้าประตูไม่แข็งแรงหรือเลือกประตูที่ไม่ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
safety ก็จะน้อยลงไปแล้วนะฮะไม่ปลอดภัยแล้วทั้งตัวเราแล้วก็ทรัพย์สินนะครับที่บอกว่า
อืม ค่ะ
บางทีมีขโมยหรือมีโจรขึ้นบ้านทำไมงัดแงะได้ง่ายก็อยู่ที่ประตูแล้วก็ตัวอุปกรณ์ทั้งหลายที่ประกอบกับประตูนั่นแหละที่เราเลือกใช้
อย่างนี้ก็เรียกได้ว่านอกจากความสำคัญของประตูในเรื่องของความสวยงามแล้วนะคะก็ยังมีผลต่อในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินด้วย
นะครับ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้ประตูมีกี่แบบคะ
ประตูโดยทั่วไปนะครับถ้าแบ่งง่ายๆเลยนะครับโดยทั่วไปก็คือประตูไม้จริงนะครับไม้จริงก็คืออะไรก็คือไม้สักไม้เต็งไม้แดงเนี่ยแหละนะครับที่เรามานำมาทำเป็นประตูนะครับ
ค่ะ
ประตูไม้จริงบางทีเนี่ยเป็นไม้ชิ้นเดียวทั้งแผ่นเลยนะอาจจะมาแกะสลักหรือว่ามาฉลุลายต่างๆเนี่ยนะครับนะมาแกะลายต่างๆก็เป็นประตูไม้จริงทั้งแผ่นบางประเภทก็คือเป็นเป็นไม้จริงเนี่ยแหละหลายๆแผ่นมาประกบมาประกอบกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะนั่นก็คือประตูไม้จริง
ค่ะแล้วอีกแบบหนึ่ง
อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นประตูไม้ที่เรียกว่าไม้ประดิษฐ์ดีกว่า
ค่ะ
นะครับเช่นประตูไม้อัดประตูไม้อัดเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากการใช้ พวกขี้เลื่อยนะครับแล้วก็มาอัดประกบด้วยไม้แผ่นหน้าซึ่งมีความบางแต่ว่าหลายชั้นนะวางสลับกัน
อืม
วางสลับก็คือสลับเสี้ยนไม้กันนะครับทั้งแนวตรงและแนวขวางสลับกันหลายๆชั้นนะประตูไม้อัดก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์นะครับขึ้นอยู่กับความหนาของตัวไม้ที่จะมาทำนะฮะนั่นคือประตูไม้อัดนะบางทีเราไปเห็นประตูสวยๆเป็นไม้อัดประเภทหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าอาจจะมีไฟเบอร์บอร์ดหรือมีลามิเนตประกบอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวตอนเดินชมเราอาจจะได้เห็นกันนะครับว่าขึ้นรูปขึ้นลายเนี่ยสวยเหมือนไม้จริงเลย
ค่ะ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าความคงทนความแข็งแรงแน่นอนครับอาจจะสู้ไม้จริงไม่ได้แต่ว่าก็ใช้งานได้
อืม อือฮึ
แต่ว่าใช้งานในจุดไหนเนี่ยก็แยกแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าการแบ่งประเภทโดยคร่าวๆง่ายๆของประตูนะคะก็มีประตูไม้จริงกับประตูไม้ประดิษฐ์
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ความแตกต่างก็จะมีในเรื่องของความแข็งแรง
ความแข็งแรงแล้วก็
และด้านอื่น
ในเรื่องของ
ราคาด้วย
ราคาด้วยนะครับในเรื่องของการใช้งานจะมีประตูอีกประเภทหนึ่งก็คือประตู พี วี ซี ที่เราเห็นกันอันนั้นเป็นประตูห้องน้ำโดยส่วนใหญ่ที่ใช้งานสำหรับที่ซึ่งค่อนข้างความชื้นค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม
นะครับยังไม่นับรวมถึงประตูประเภทประตูเหล็กนะฮะประตูเหล็กหรือว่าประตู เอ่อเป็นบานเลื่อนเป็นโครงอลูมิเนียมที่เป็นบานกระจกนะฮะประตูนี้ต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าถามถึงอายุการใช้งานล่ะคะ
ถ้าอายุการใช้งานโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างประตูไม้จริงเนี่ยโอ้โหอายุการใช้งานนานมากไม้จริงนี่ถ้าไม่โดนปลวกซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็ชุบน้ำยาอาบน้ำยาโดยเฉพาะบานประตูไม้สักจะไม่โดนปลวกกินอยู่แล้วไม้สักนี่จริงๆเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะแต่ว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนประเภทเดียวที่ปลวกไม่กินแต่หลายๆท่านสงสัยนะครับเอ๊ะทำไมไม้สักเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อปลวก
ปลวก
ปลวกมาหรือปลวกแทะไม้สักปัจจุบันต้องบอกว่าไม้สักที่มาจากป่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้วเหลือน้อยมากนะครับ
ค่ะ อืมแล้ว
โดยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากสวนป่า
อ๋อ
ที่ปลูกกันนะครับบางทีเองเนี่ยอายุไม้อาจจะไม่ได้อายุ
อือฮึ
นะไม้สักโดยประมาณเนี่ย เจ็ดถึงแปด ปีถึงจะมี teak oil หรือว่า
ค่ะ
น้ำมันหรือยางของเนื้อไม้ที่จะมาเคลือบเซลลูโลสที่อยู่ข้างในทำให้ปลวกไม่กิน
ค่ะ
ทีนี้ไม้ที่ปลูกเนี่ยบางทีอายุอาจจะยังไม่ได้แต่ว่าขนาดได้แล้ว
อืม
ก็อาจจะตัดมาแล้วก็มาทำการอบให้แห้งนะฮะอบไม้แล้วก็นำมาทำเป็นประตูนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันที่เมื่อ teak oil ยังไม่ออกเนี่ยไอตัวที่จะไป
ค่ะ
ทำให้เนื้อไม้มันคงทนแข็งแรงนะฮะแล้วปลวกไม่กินมันก็ไม่มีนะฮะปลวกก็จะกินก็มีเหมือนกันนะฮะประตูไม้สักเดี๋ยวนี้บางบานโดนปลวกกินเหมือนกัน
อืม เรามีวิธีดูไหมคะว่าไม้สักแบบไหนนะที่ปลวกจะกินได้หรือว่าปลวกไม่กิน
จริงๆแล้วโดยทั่วไปนะฮะวิธีเลือกไม้ง่ายๆก็คือดูที่ลายไม้นะฮะปกติถ้าท่านใดที่เคยศึกษานะฮะจะพบว่าไม้เนี่ยจะมีวงปีอยู่
ค่ะ
นะฮะวงปีก็คือเวลาเราตัดไม้มาจะเห็นว่ามีลายแล้วจะมีเส้นเส้นคล้ายๆเส้นรอบวง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอายุหนึ่งปีก็จะมีวงปีหนึ่งวง
อ๋อจะมีวงปี
เพราะฉะนั้นไม้ที่อายุเยอะๆเนี่ยจะเห็นว่าลายมันจะพร้อยเลยนะฮะเป็นลายอันนั้นคือวงปีของไม้นะฮะไม้ยิ่งอายุนานยิ่งมี
ค่ะ
teak oil ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะปลวกก็จะไม่ไม่กินละนะฮะปลวกกินอะไรครับปลวกกินเซลลูโลสที่อยู่ในเนื้อไม้
อืม อือฮึ
เซลลูโลสก็คือน้ำตาลชนิดหนึ่งเท่านั้นเองที่อยู่ในเนื้อไม้เพราะฉะนั้นถ้าเซลลูโลสตรงนี้เนี่ยหายไปแล้วหรือว่ามี teak oil มาเคลือบอยู่เนี่ยปลวกก็ ไม่กินนะฮะไม่มารบกวนประตูเราแล้วอันนั้นคือกรณีที่เป็นไม้จริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นพวกประตูไม้อัดต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงคือประตูพวกนี้เองเนี่ยอาจจะใช้ภายในบ้านเพราะว่าพวกนี้จะไม่ค่อยทนความชื้นเท่าไหร่ นะครับ
อือฮึก็ถ้าเป็นประตูไม้สักสำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในความเป็นไม้สักนะคะ ก็มีวิธีการดูเบื้องต้นก็คือให้ดูวงปีของไม้สัก
ครับ ดูวงปีนะครับดูที่เนื้อไม้
ยิ่งมีวงปีมากก็จะถือว่า
ไม้อายุค่อนข้างนาน
ใช่
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
กระบวนการผลิตด้วยนะครับไม้เนี่ยหลังจากที่เขาตัดแล้วแปรรูปแล้วเนี่ยนะครับต้องเข้าเครื่องอบไม้บางทีถ้าอบไม่แห้งเนี่ยนะครับนะฮะก็ยังมีความชื้นอยู่ก็มีโอกาส
ค่ะ
ก็มีโอกาสเพราะนั้นเองอาจจะต้องถามผู้จัดจำหน่ายหรือว่าโรงงานที่ผลิตที่เราไปซื้อ
ค่ะ
นะครับ
และที่นี้มาถึงอายุการใช้งานของประตูไม้อัด
ประตูไม้อัดจริงๆแล้วถ้าไม่โดนความชื้นนี่จริงๆอายุการใช้งานถือว่าก็ไม่ได้สั้นมากมายนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับประตูไม้อัดเกิดจากอะไรก็เกิดจากขี้เลื่อยนะครับมาอัดขึ้นรูปด้วยกาวนะครับแล้วก็จะมีไม้แผ่นหน้าทับซึ่งอาจจะบางนิดหนึ่งแต่ว่าทับกันหลายๆชั้นก็เกิดความแข็งแรง ไม้อัดถ้าไม่ได้โดนอะไรที่แข็งๆหรือกระแทกแรงๆไม่ค่อยเสียหายนะครับหรือว่าถ้าไม่ไปอยู่ในที่ที่มันชื้นมากๆนะฮะเช่นเป็นประตูเอาไปทำประตูห้องน้ำเนี่ยอายุการใช้งานสั้นแน่นอนนะอาจจะปีสองปีเนี่ยไม่ถึงปีหรอกครับโดนความชื้นมากๆก็บวมแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในห้องน้ำจึงนิยมเป็นประตูที่เป็นพลาสติกพี
พีวีซี
วีซี
ฮะเป็น พี วี ซี คือประตูไม้อัดถามว่ามีไม้อัดที่ทนชื้นไหมมีนะฮะนะฮะเขาจะอัดกาวพิเศษก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ไม่ประตูไม้อัดที่คุณภาพค่อนข้างดีแต่ถามว่าอายุการใช้งานยังไงไม่เท่าไม้จริงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ทีนี้ภายในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะมีห้องหลายห้องและแน่นอนว่าประตูก็ต้องมีหลายบานเหมือนกันประตูแบบไหนเหมาะกับห้องอะไรคะ
ครับ ครับ เอ่อถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยแนะนำว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นประตูหน้าบ้านนะฮะทีนี้บางท่านเองอาจจะพอมีกำลังทรัพย์นะฮะเนื่องจากว่าไม้จริงเนี่ยแพงมากบางบานเนี่ยบานเดียว
ค่ะ
สองหมื่น สามหมื่น ก็มี
อืม
นะครับนะฮะเอ่อถ้ามีกำลังทรัพย์ก็อาจจะติดทุกห้องนะฮะประตูไม้จริงนี่จริงๆใช้ได้ทั่วไปนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่มักจะใช้แค่ประตูหน้าบ้านเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้า safe safe หน่อยกลางๆล่ะคะ
ถ้า safe safe หน่อยนะครับเป็นประตูห้องนอนเดี๋ยวนี้เนี่ยมักจะเป็นไม้อัดที่ขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีพวกลามิเนตพวกอะไรเนี่ยมาปิดทับด้านหน้านะครับก็จะ
อืม ปิดทับเพื่อให้
เอ่อความสวยงามนะฮะความสวยงามนะฮะเป็นประตูไม้ประดิษฐ์หรือว่าถ้าทุนทรัพย์ไม่เยอะจริงๆเป็นประตูไม้อัดบานเรียบๆนี่ก็ได้นะฮะทาสีเอา
อ๋อ ค่ะ
นะครับใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นประตูห้องน้ำก็เป็นประตู
อ๋อ
พี วี ซี
ก็คือจะทนต่อน้ำมากกว่า
ใช่ครับนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นประตูไม่ว่าจะเป็นไม้ประดิษฐ์หรือว่าไม้สักเองมักจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
เอ่อประตูโดยส่วนใหญ่ที่มักจะพบกันบ่อยๆนะฮะโดยเฉพาะประตูที่เป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดหรือไม้จริงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่พบกันบ่อยๆก็คือเรื่องของความชื้น
ค่ะ
นะฮะความชื้นจะสังเกตง่ายๆนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยบางทีประตูบ้านเราปิดไม่ไม่ไม่ค่อยเข้า
ใช
นะฮะเกิดจากอะไรฮะเกิดจากพอมีช่วงฝนตกเนี่ยความชื้นมาพอความชื้นมาเนี่ยไม้จะเกิดการขยายตัวนะฮะบางท่านเองพอประตูปิดไม่เข้าปุ๊บทำการปรับแต่งเลยนะฮะไปใส่ประตูเรียบร้อย
่ ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ประตูปิดได้พอถึงหน้าร้อนแดดแรงฝนไม่มีแล้ว ไม้หดตัว คราวนี้แหละครับนะฮะระหว่างประตูกับวงกบก็จะเหลือช่องว่างค่อนข้างเยอะละ
อืม
นะฮะเหลือช่องว่างเนี่ยเออบางทีเหลือเป็นเซนเลย
ค่ะ
นะฮะเหลือเป็นเซนเลยมองลอดเข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นต้องต้องระวังสักนิดหนึ่งนะเรื่อง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าประตูบวมขึ้นมาทำยังไงคะ ถ้าไม่ควรปรับแต่งก็
เอ่อถ้าประตูบวมโดยเฉพาะถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยถ้าบวมขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับคงไม่สามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้จริงเองเนี่ยอาจจะใสปรับแต่งได้แต่เรียนคุณผู้ชมนะครับประตูไม้จริงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะระหว่างประตูกับวงกบเนี่ยเขาจะเว้นช่องห่างไว้ประมาณสัก
อืม
ไม่เกินครึ่งเซนหรือห้ามิลลิเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยช่วงเวลาที่เจอความชื้นหรือช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะปิดยากสักนิดนึงแต่จริงๆปิดได้
ค่ะ
นะฮะใช้กำลังสักนิดนึงดันเข้าไปเนี่ยอาจจะปิดได้อย่าเพิ่งไปแต่งใสมันนะฮะเพราะว่าถ้าไปแต่งใสปุ๊บเนี่ยพอเจอช่วงหน้าร้อนปุ๊บประตูหดตัวเดี๋ยวช่องว่างเหลือเยอะเลยทีนี้ถามว่าถ้าเกิดมันเหลือช่องว่างประมาณสักสามมิลห้ามิลแล้วเนี่ยทำไงล่ะนะฮะบางทีพวกแมลงพวกยุงพวกอะไรเข้าบ้าน นะครับก็จะมีพวก กันแมลงต่างๆนะฮะพวกคิ้วต่างๆที่เป็นยางสามารถติดทางใต้ประตูได้
อืม อืม
นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีช่องว่างระหว่างประตูกับวงกบนะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถนำเขาเรียกว่าอะไรคิ้ว
แล้วก็ พวกคิ้ว พี วี ซี ต่างๆนะฮะที่ปิดด้านใต้นะฮะถ้าเป็นระหว่างตัวประตูกับวงกบสามด้าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือด้านข้างกับด้านบนนะตรงนั้นเองเนี่ยเขาจะมีคิ้วที่เป็นคล้ายๆกับผ้าสักหลาดนะฮะตัวนี้เป็นตัวกันกระแทกด้วยเวลาปิดประตูเสียงจะไม่ดังนะฮะตรงนี้แหละปรับแต่งได้
อืม ค่ะ
นะครับให้ตัวประตูกับตัววงกบเนี่ยแนบสนิทกันนะก็ซื้อสักหลาดตรงนี้แหละมาติด
อ๋อได้เหมือนกันนะคะ
นะฮะก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วทีนี้มีอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้กับประตูไหมคะ
ครับ ใช่ครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับอุปกรณ์ที่ใช้กับประตูนะครับหลักๆที่เรามักจะนึกถึงเลยก็คือตัวลูกบิดเนี่ยแหละนะฮะที่ใช้กันบ่อยๆเลยนะลูกบิดอีกตัวนึงก็คือบานพับ
ค่ะ
นะฮะบานพับนะฮะ
อืม
บานพับประตูนะฮะ อ่ะเรามาดูลูกบิดก่อนนะฮะลูกบิดจริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดต้องบอกว่ามีค่อนข้างหลายแบบหลายประเภท
ค่ะ
นะฮะเช่นลูกบิดอย่างที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็คือลูกบิดห้องทั่วไป นะครับนะฮะห้องทั่วไปก็คือด้านหนึ่งจะเป็นตัวกดล็อกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูกุญแจ
ก็จะเห็นได้ตามห้องปกติทั่วไปเวลาจะไขก็ไขกุญแจเข้าไปในห้องได้อยู่ข้างในห้องก็สามารถจะล็อกได้
ครับ ไขกุญแจเข้าไป ล็อกได้ใช่ครับนะฮะลูกบิดก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ใช้กันนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ พวก ตัวล็อกเพิ่มเติมนะฮะเช่นอย่างตัวนี้คือ door chain นะฮะหรือโซ่สายโซ่
ค่ะ
นะฮะมักจะพบตามโรงแรมที่ใช้กันบ่อยๆนะฮะนอกจากมีลูกบิดแล้วก็จะมีสายโซ่เพื่อ
ค่ะ
safety อีกทีหนึ่งนะฮะ
มีซ้อนอีกชั้นหนึ่ง
ซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะฮะสายโซ่นี้ประโยชน์อะไรฮะบางทีเนี่ยเราปลดล็อกแล้วเปิดประตูมาแง้มมานิดนึงแต่ว่าโซ่เนี่ยมันยังมีระยะอยู่ประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วนะครับเปิดมาประตูยังคนยังไม่สามารถเข้ามาได้แต่ว่าแง้มดูว่ามีใครมาหาเราหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแขก
ค่ะ เหมือนแง้มดูว่าเอ๊ะใคร ก่อนที่จะเปิดหรือว่าปลดโซ่ออก
ใช่ ใช่ครับใช่ครับนะฮะถ้าเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ปิดได้เลยยังมีโอกาสนะเป็น
ปิด ค่ะ
safety อยู่หนึ่งตัว
ค่ะและทีนี้ลูกบิดนี่มีหลายรูปแบบไหมคะ
นะครับ ลูกบิดจริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยนะครับอันแรกก็คือเลือกตามความสวยงามนะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าลูกบิดที่เป็นหัวลูกถ้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะลูกถ้วยแชมเปญนะฮะส่วนใหญ่ปัจจุบันที่นิยมกันบ่อยๆก็คือหัวกลมหัวกลมธรรมดานะครับหรือว่าหัวประเภทหัวลูกจันทร์อย่างนี้เขาเรียกหัวลูกจันทร์นะฮะก็คือจะป้านๆสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับความปลอดภัยนะครับเป็นเรื่องของความสวยงามเท่านั้นความปลอดภัยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้มากกว่าตรงรูกุญแจ
อืม
นะครับ
และในเรื่องของความปลอดภัยมีความแตกต่างกันของลูกบิดไหมคะ
มีครับมีครับอย่างตัวนี้เองเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าลูกบิดประตูห้องน้ำ นะฮะประตูห้องน้ำก็คือด้านหนึ่งกดล็อกเหมือนกัน
ค่ะ
จะสังเกตว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นรูเจาะไว้ตรงๆอย่างเดียวเลยไม่มีฟันกุญแจ
ค่ะ
ให้เห็นนะฮะอันนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อเอ่อเพื่อ safety ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเนี่ยบางทีเรามีเด็กเข้าหรือคนชราเข้าอาจจะลื่นล้มในห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบิดประเภทนี้เนี่ยเราไม่ต้องการล็อกเพื่อความปลอดภัยเราล็อกแค่เพื่อให้รู้ว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำเพราะฉะนั้นต้องเปิดได้ง่ายเกิดอุบัติเหตุอะไรในห้องน้ำสามารถที่จะใช้ไขควงแบนๆหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบนเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วปลดล็อกได้เลย นะฮะไม่ต้องใช้ลูกกุญแจ
คือลูกบิด แบบนี้เขาจะไม่มีกุญแจมาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีกุญแจมาให้ครับแต่อาจจะมีเป็นกุญแจคล้ายๆเป็นดอกแบนๆเฉยๆที่ไม่มีฟันเพื่อเสียบเข้ามาแล้วปลดล็อกเท่านั้นเองอันนี้คือเป็นลูกบิดห้องน้ำ
ก็เหมาะสำหรับห้องน้ำเพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่า safety ก็
ไม่ต้องการต้องบอกว่าห้องน้ำจริงๆก็คือห้องที่อยู่อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะฮะเราต้อ่งการแค่ให้คนรู้ว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำนะอย่าเพิ่งเข้า
ไม่ต้องการ ใช ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะทีนี้ถ้าเป็นลูกบิดทั่วไปที่ใช้ในบ้านส่วนใหญ่ก็คือจะมีรูกุญแจอยู่นะฮะรูกุญแจตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
safety เหมือนกันอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นลูกกุญแจที่เป็นระบบสปริง
ค่ะ
นะระบบล็อกคือระบบสปริงสังเกตตรงไหนฮะสังเกตง่ายๆก็คือว่าถ้าดูที่รูกุญแจเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีหลุมอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นะฮะเป็นหลุมกว้างๆถ้าไปดูที่ดอกกุญแจนะฮะเดี๋ยวเราเดินดูเนี่ยเราจะเห็นนะที่ดอกกุญแจเนี่ยจะมีกระดูกงูเราเรียกว่ากระดูกงูจะเห็นว่ากุญแจวางกับโต๊ะปุ๊บเนี่ยจะมีส่วนตรงกลางที่โค้งขึ้นมาอันนี้เป็นระบบสปริงนะฮะความ
ใช่ค่ะ
safety ก็จะน้อยลงไปนิดนึง
อืม
นะฮะเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยใช้ระบบที่เป็นตัวสปริงเป็นตัวดันล็อก นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะหาวัสดุอะไรแหย่เข้าไปเนี่ยลึกๆเนี่ยไปเกี่ยวสปริงได้โอกาสที่ตัวล็อกตัวนี้จะเด้งขึ้นก็มี
อ๋อ อืมก็คือมันง่ายต่อคนที่พยายามจะใช้อะไรแงะเข้าไป
นะฮะ ใช่ฮะอันนี้แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ
ใช่เพราะว่าบ้านพลอยจริงๆเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทีนี้จะเห็นว่าลูกบิดอีกประเภทหนึ่งก็คือ ลูกบิดที่เป็นระบบ pin lock นะฮะ pin lock จะสังเกตว่าเมื่อเจอดอกกุญแจดอกกุญแจเนี่ยจะเป็นแบนๆไม่มีกระดูกงู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ pin lock pin lock ตัวนี้เองเนี่ยมันก็เหมือนกับรหัสนะฮะที่มีเข็มล็อกอยู่สี่ตัว
อืม
นะฮะจะสังเกตว่าในท้องตลาดจะมีทั้งสี่ pin ห้า pin หก pin นะยิ่ง pin เยอะก็คือรหัสจะยิ่งเยอะ
ค่ะ
รหัสยิ่งเยอะก็คืออะไร ป้องกันการปลอมแปลงดอกกุญแจ
อืม
นะฮะโดยส่วนใหญ่ที่เรามักพบเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์เวลาจับผู้ร้ายได้
ค่ะ
นะจะสังเกตว่าหลายๆท่านเนี่ยใช้กุญแจผี
ค่ะ
ไขเข้าไปนะกุญแจผีก็คือเป็นใครก็เป็นฟัน
อืม
universal
ค่ะ
นะไขลูกบิดประเภทไหนก็ได้
อืม
นะแต่พอเป็นระบบ pin ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวเข็มล็อก อีกหลายจุดเพราะนั้นยิ่ง pin เยอะยิ่งดี
อ๋อ
นะฮะยิ่ง pin เยอะยิ่ง
ถ้าเป็นแบบพินที่คือตรงด้านหน้าจะเรียบๆก็จะมีความ safe มากกว่า
คือดอกดอกกุญแจจะเรียบๆนะฮะดอกกุญแจจะเรียบๆจะสังเกตได้ง่ายนะฮะนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านไปเจอลูกบิดอีกประเภทหนึ่งสองด้านเลยไม่มีที่ล็อก
อืม
นะฮะอันนี้เป็น ลูกบิดที่ใช้กับประตูทางผ่านโดยทั่วไป
ภายในบ้านที่ไม่ต้องการจะล็อกอะไร
ภายในบ้าน โดยส่วนใหญ่ลูกบิดประเภทนี้มักจะเจอตามอพาร์ตเมนต์หรือตามโรงแรม
ค่ะ
นะฮะคือเป็นห้องที่สำหรับเปิดประตูผ่านเข้าไปเฉยๆเท่านั้นเอง
อืม
นะนี่ก็คือลูกบิดคร่าวๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะมีความสำคัญก็คือเรื่องของบานพับ
ค่ะ
นะฮะบานพับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่รับน้ำหนักของประตูทั้งบาน
ก็คือเหมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างประตูกับผนังใช่ไหมคะ
ประตูกับวงกบ
ประตูกับวงกบ
นะประตูกับวงกบนะฮะก็คือเวลาเราเปิดประตูบานพับนี่แหละจะทำหน้าที่คือพับเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกเพราะฉะนั้นบานพับตัวนี้ต้องมีความแข็งแรงแล้วบานพับตัวนี้ยังต้องรับน้ำหนักของประตูได้ด้วย
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะประตูไม้จริงซึ่งน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากนะบางทีอาจจะต้องติดบานพับถึงสี่ตัว นะถามว่าวิธีเลือกบานพับดูยังไงนะครับอันแรกคือดูที่น้ำหนักนะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยบานพับถ้าน้ำหนักเยอะแสดงว่าความหนาของตัวบานพับปีกบานพับเนี่ยค่อนข้างจะหนาแล้วก็ทนทานรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะบ่งบอกว่าบานพับดีหรือไม่ดีนะฮะเปิดแล้วมันจะลื่นไม่ลื่นก็ตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
จะสังเกตว่าระหว่างบานพับเนี่ยจะมีข้อต่อ และเป็นแหวน
ค่ะ
แหวนตัวนี้จะมีทั้งแหวนที่เป็นพลาสติกแหวนที่เป็นสแตนเลสนะฮะแหวนตัวนี้เนี่ยยิ่งรองแหวนหลายชั้นเนี่ยความลื่นในการเปิดประตูจะยิ่งง่าย จะสังเกตว่าปัญหาที่พบกันบ่อยๆนอกจากประตูที่ขยายตัวหรือบวมแล้วเนี่ยก็คือบานพับเนี่ยแหละฮะจะฝืดหรือไม่ฝืด
ค่ะ
นะบางทีเลือกบานพับที่ไม่ดีเราไปใช้ไม้จริงน้ำหนักค่อนข้างเยอะแต่ไปเลือกบานพับที่ตัวอาจจะไซส์เล็กขึ้นไปหน่อย
อืม
นะแทนที่จะใช้สี่คูณสี่ไปใช้สี่คูณสาม นะฮะก็คือขนาดเล็กลงไปแถมแหวนรองที่จะใช้เป็นสแตนเลสซึ่งมีความแข็งแรงไปใช้เอาแหวนที่เป็นพลาสติกธรรมดาเป็นซิลิคอนธรรมดา
แล้วถ้าอย่างที่แนะนำก็คือควรจะเป็นพลาสติกหรือว่าสแตนเลส
เออจริงๆแล้วต้องเป็นสแตนเลสนะฮะแล้วสังเกตดูว่าถ้ายิ่งรองแหวนหลายชั้นเนี่ย
ต้องเป็นสแตนเลส
คุณภาพของบานพับจะยิ่งดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะฮะถ้าเป็นประตูพวก
อืม
ประตูที่น้ำหนักไม่เยอะเช่น ประตูไม้อัดนะฮะก็อาจจะใช้แหวนพลาสติกก็ได้เนื่องจากว่าประตูเนี่ยความแข็งแรงไม่ได้เยอะน้ำหนักไม่ได้เยอะ
ค่ะ น้ำหนักไม่ได้เยอะ
ครับบางทีติดบานพับแค่สามตัวก็เพียงพอแล้วหรือสองตัวยังเอาอยู่
ปกตินี่ต้องใช้สักกี่ตัวคะ
โดยปกติขึ้นอยู่กับประตูครับนะฮะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของประตูถ้าประตูน้ำหนักเยอะอย่างประตูไม้จริงอาจจะติดถึงสี่ตัว
อ๋อ
นะฮะถ้าเป็นประตู พวกไม้อัดนะฮะน้ำหนักไม่เยอะอาจจะติดสองหรือสามตัวเท่านั้นก็คือติดบนติดกลางติดล่าง
ค่ะ ค่ะ อ
แต่ถ้าน้ำหนักเยอะๆบางทีเนี่ย
ืม
ติดสองตัวข้างบนเนี่ยระยะที่ติดบานพับอาจจะต้องใกล้กันด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เช่นห่างกันไม่เกินสามนิ้วติดบานพับอีกตัวหนึ่งแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นจุดติดบานพับเองก็ก็มีผลอยู่เหมือนกันนะครับกับการทำงานของประตูบางทีเราติดบานพับไม่ดีเนี่ยเวลาเราเปิดประตูจะรู้สึกว่ามันฝืดๆแล้วมันมันมันโยกแล้วมันไม่ค่อยมานะครับนี่ก็คือการเลือกบานพับนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับประตูอีกค่อนข้างเยอะนะครับอย่างตัวนี้ก็คือตัวกันชน
ค่ะ ค่ะ ตัวกันชน
กันชน กันชนก็คือบางทีเราเปิดประตูไปถ้าเราไม่ติดกันชนนะฮะก็จะไป ตีกับผนังบ้านนะฮะบางทีประตูตีไปเยอะๆปุ๊บเนี่ยประตูไปกระแทกผนังซึ่งเราทาสีไว้สวยๆ
ค่ะ
นะฮะก็อาจจะเป็นรอยไม้รอยประตูนะฮะไม่
อาจจะมีเสียงดังด้วยแล้วก็ทำให้ผนังตรงนั้นเป็นรอย
ใช่ครับ ครับอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นกันชนซึ่งเป็นแม่เหล็ก
ค่ะ
ก็คือเปิดไปแล้วเนี่ยครับเมื่อประตูมาชนกับตัวกันชนตัวนี้ที่เป็นแม่เหล็ก
ค่ะ
ก็จะดูดไว้ประตูก็จะไม่ดีดกลับ นะจะมีกันชนบางประเภทที่ เราไม่ต้องการให้ดูดประตูไว้แต่ว่าอาจจะมีเป็นหัวยางนะฮะแค่กันไม่ให้กระแทกเสียงดังก็มี
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกค่อนข้างเยอะนะฮะเช่นโช้คอัพประตูโช้คอัพประตูสังเกตว่าบางทีเราไปเปิดประตูปุ๊บประตูดีดกลับเองนั่นคือโช้คอัพประตูบางประเภทเราเปิดไปปุ๊บเอ๊ะทำไมมันตั้งค้างมันไม่ดีดกลับนั่นคือตัวโช้คอัพแบบขาตั้งค้างก็มี
อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประตู นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าพลอยเนี่ยจะเดินไปเลือกประตู ระหว่างประตูที่ดีกับไม่ดีเนี่ยจะรู้ได้ยังไง แตกต่างยังไง
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูกันนะฮะเดินดูของจริงดีกว่านะครับ
ค่ะสำหรับช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปเดินเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับประตู และก็ที่ใช้กับประตูพักกันสักครู่ค่ะ